อุบัติเหตุเกิดขึ้นในในไซต์ก่อสร้างซึ่งเป็นคอนโดสูงแปดชั้น
ค่ะ อืม
แล้วคนงานท่านนี้ก็ดวงไม่ดีจริงๆไอ้เสาปูนเนี่ยที่กำลังวางกำลังอะไรเนี่ยมันล้มมาทับ
อ้อ
พอทับเสร็จก็จมอยู่กับดิน
ค่ะ
กว่าจะนำร่างขึ้นมาได้เนี่ยสามชั่วโมงแล้วก็เสาปูนทับอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันไปที่ลำปางนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปถึงในที่เกิดเหตุนะซึ่งเป็นสถานที่ก่อสร้างคอนโดขนาดใหญ่สูงแปดชั้นนะคะตั้งอยู่ที่กลางเมืองลำปางพบว่าไปเห็นผู้บาดเจ็บเนี่ยตกลงไปในบ่อดินลึกกว่าห้าเมตรทราบชื่อคือนายมานพคนเที่ยงอายุสี่สิบสองปีเป็นคนงานก่อสร้างถูกเสาเข็มปูนขนาดใหญ่ยาวกว่าสามเมตรล้มทับร่างที่บริเวณกลางลำตัวเลยแล้วติดอยู่ในบ่อดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนายมานพใช้เวลาสามสิบนาทีจึงได้นำตัวนายมานพออกมาจากเสาเข็มได้ในเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุที่เกิดเนี่ยมาจากดินสไลด์แล้วก็มาทับตัวนายมานพเพราะว่าดินข้างบ่อเสาเข็มนั้นอุ้มน้ำไว้จำนวนมากฝนตกหนักนะฮะแล้วก็ทำให้ดินอ่อนตัวประกอบกับด้านข้างของบ่อเนี่ยมีรถแบ็คโฮขุดดินอยู่นะคะก็เลยทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ขยายมาจนกระทั่งถึงตรงนี้ทำให้ดินสไลด์ลงไปนะคะก็ทำให้ทับร่างนายมานพอย่างที่เห็นก็ต้องถือว่าคุณมานพเนี่ยโชคดีนะเพราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเอาขึ้นมาพอไปตรวจร่างกายบาดเจ็บเล็กน้อย
ค่ะ อืม
นะไม่ถึงกับขั้นเสียชีวิตคือคือไม่ได้บอกว่าซี่โครงหักขาหักแขนหักแต่ว่าในข่าวระบุว่าบาดเจ็บเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าดินอุ้มไว้ด้วยนะดินมันดินอ่อน
ค่ะ ค่ะ